วัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถตั้งอยู่ที่บ้านฝางหมู่ที่ 3 ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ประมาณปีพุทธศักราช 1700 และเคยเป็นวัดที่จำพรรษาของเจ้าพระฝาง เมืองสว่างคบุรี ผู้นำชุมนุมเจ้าพระฝางในคราวเสียสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองมีปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดคือพระมหาธาตุเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสร้างในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีซึ่งในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์พระเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์องค์เดิมได้ปรักหักพังไปมากทำให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบูรณะพระมหาธาตุเมืองพระฝางใหม่แปลงเป็นแบบเจดีย์ทรงลังกาดังที่เห็นในปัจจุบันนอกจากนั้นวัดพระฝางยังมีพระอุโบสถมหาอุดมีประตูทางเข้าบานเดียวตัวพระอุโบสถมีสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระฝางจำลองและด้านทิศตะวันออกของกลุ่มโบราณสถานมีพระวิหารหลวงเดิมเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเชียงแสนปัจจุบันในพระวิหารหลวงมีบานประตูไม้แกะสลักวัดพระฝางเป็นบานประตูจำลองเพื่อนำมาติดตั้งแทนที่บานประตูเดิมที่ได้นำไปเก็บรักษาที่วัดธรรมาธิปไตยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2494